เคยเห็นภาพที่ A I สร้างขึ้นมาแล้วใช้ตัวหนังสือที่หน้าตาคุ้นๆกันไหมครับคำถามแรกที่มันแวบเข้ามาในหัวเลยก็คือ เฮ้ย แบบนี้มันผิดกฎหมายหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบกันครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย ใช่เลยครับ นี่แหละคือคำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุด เวลาที่ A I มันสร้างฟอนต์ที่หน้าตาเหมือนกับฟอนต์ดัง ๆ เป๊ะๆเนี่ย มันนับว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ คลี่คลายปมนี้กัน รับรองเลยว่าคำตอบมีเรื่องให้ประหลาดใจแน่นอน เอาล่ะครับ แต่ก่อนที่เราจะกระโดดไปหาคำตอบกันเนี่ย เราต้องมาตั้งหลักกันก่อนครับว่า ในสายตาของกฎหมายแล้วเนี่ยคำว่าฟอนต์จริง ๆ แล้วมันหมายถึงอะไรกันแน่ และนี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลยครับ เพราะว่ากฎหมายเนี่ยเขามองสองอย่างนี้แยกขาดออกจากกันเลยนะ อย่างแรกก็คือ รูปลักษณ์ หรือหน้าตาของตัวอักษรที่เราเห็นเห็นกัน กับอีกอย่างก็คือโปรแกรมที่ใช้สร้างมันขึ้นมา ซึ่งสองอย่างนี้เนี่ยกฎหมายปฏิบัติด้วยแตกต่างกันคนละเรื่องเลยครับ เรามาดูอย่างแรกกันก่อน นั่นก็คือ typeface ครับ พูดกันง่าย ๆ เลยนะ มันก็คือดีไซน์หรือหน้าตาของตัวอักษรนั่นแหละครับ ไอความโค้ง ความหนา ความบาง รูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์ของมัน ทั้งหมดที่เรามองเห็นด้วยตานี้แหละครับ คือ typeface ส่วนอย่างที่ สอง ก็คือไฟล์ฟอนต์ครับ อันนี้แหละคือตัวโปรแกรมซอฟต์แวร์จริง ๆ ที่เราติดตั้งลงไปในคอมพิวเตอร์ของเรา พวกไฟล์นามสกุล .ttf หรือ .otf นั่นแหละครับ มันคือชุดคำสั่งหรือว่าโค้ดคอมพิวเตอร์ ที่คอยบอกให้เครื่องวาด typeface หน้าตาแบบนั้นๆ ออกมาให้เราใช้ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพกันแบบชัดๆ แจ่มๆ ไปเลยนะ ผมมีตัวอย่างเปรียบเทียบเด็ด ๆ อันหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนร้องอ๋อ แล้วเข้าใจเรื่องนี้ได้ทันทีเลย ลองนึกภาพตามนะครับ typeface หรือว่าหน้าตาของตัวอักษรเนี่ย มันก็เปรียบเสมือนกับลายมือที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคน ส่วนไฟล์ฟอนต์ก็คือปากกาที่เป็นเครื่องมือที่เราใช้เขียนลายมือนั้นออกมานั่นเอง เห็นไหมครับว่าสองอย่างนี้มันเป็นคนละสิ่งกันอย่างชัดเจนเลย และนี่คือจุดพีคของเรื่องนี้เลยครับ กฎหมายในหลาย ๆ ประเทศนะ รวมถึงประเทศไทยแล้วก็อเมริกาด้วย เขาให้ความคุ้มครองที่ตัวปากกาครับ ก็คือตัวซอฟต์แวร์ฟอนต์แต่เขาไม่ได้คุ้มครอง ลายมือหรือหน้าตาของมัน เพราะฉะนั้นเนี่ย A I ที่มันแค่เลียนแบบลายมือ แต่ว่าไม่ได้ไปขโมยปากกา หรือว่าตัวโค้ดโปรแกรมมาใช้ ในทางเทคนิคแล้ว ก็เลยยังไม่ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นั่นเองครับ พอมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า อ้าว แล้วทำไมนักออกแบบที่เขาทุ่มเทแรงกายแรงใจสร้างสรรค์หน้าตาสวยๆ ของตัวอักษรขึ้นมา ถึงไม่ได้รับการคุ้มครองล่ะ คือมันมีเหตุผลทางกฎหมายที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ครับ เหตุผลหลักๆ เลยก็จะมีอยู่ สาม ข้อครับ ข้อแรกเลยก็คือตัวอักษรเนี่ยมันเป็นเครื่องมือพื้นฐานในการสื่อสาร กฎหมายเลยไม่อยากให้ใครคนใดคนหนึ่งมาผูกขาดเอาไว้ ส่วนข้อ สอง ก็คือ หน้าที่หลักของมันเนี่ยคือเอาไว้อ่าน ไม่ใช่เอาไว้ชื่นชมเหมือนงานศิลปะ มันเลยถูกมองว่าเป็นของใช้มากกว่า และข้อสุดท้ายครับ ถ้าเกิดไปคุ้มครองรูปทรงง่ายๆ อย่างเส้นตรงหรือเส้นโค้งพื้นฐานเนี่ย มันก็จะกลายเป็นการปิดกั้น ไม่ให้มีใครสามารถออกแบบฟอนต์ใหม่ๆ ขึ้นมาได้เลย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องราวทั้งหมดมันยังไม่จบลงแค่นั้น เพราะว่าเมื่อเราข้ามฟากไปดูที่ฝั่งยุโรปเนี่ย เราจะเจอกับกฎเกณฑ์ที่แตกต่างออกไป แล้วก็น่าสนใจมากๆเลยครับ ใช่แล้วครับ เพราะว่าที่ยุโรปกฎหมายเขามองเรื่องนี้ต่างจากฝั่งอเมริกาและบ้านเราไปเลย ในบางประเทศของยุโรปนะครับ อย่างเช่นเยอรมนีหรือว่าเนเธอร์แลนด์ เขามีกฎหมายที่เรียกว่าการคุ้มครองการออกแบบหรือ Design Protection ซึ่งกฎหมายตัวนี้เนี่ยเขาอนุญาตให้นำหน้าตาของตัวอักษร หรือว่า typeface ไปจดทะเบียนได้ค่ะ เหมือนกับเป็นดีไซน์ของผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมชิ้นหนึ่งเลย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าภายใต้ระบบกฎหมายแบบนี้เนี่ย แค่การเลียนแบบรูปลักษณ์ให้มันคล้ายกันมากเกินไป ก็อาจจะถือว่าเป็นการละเมิดได้แล้วครับ อารมณ์เดียวกันกับการไปลอกเลียนแบบรูปทรงของเก้าอี้ หรือดีไซน์ของล้อรถยนต์เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับตัวซอฟต์แวร์หรือโค้ดโปรแกรมของเขาเลยแม้แต่นิดเดียว เอาละครับ ตอนนี้เรามีความรู้ครบถ้วนแล้วนะ ที่จะย้อนกลับไปตอบคำถามแรกสุดของเราที่ค้างคาใจกันมาตั้งแต่ต้นว่า สรุปแล้วเนี่ย AI ผิดหรือไม่ผิดกันแน่ และนี่คือตารางสรุปให้เห็นภาพกันแบบชัดๆ เลยครับ จะเห็นว่าถ้าเป็นในไทยหรือในอเมริกาเนี่ย การที่ AI เลียนแบบแค่หน้าตาของฟอนต์คำตอบก็คือ น่าจะถูกกฎหมายครับ แต่ถ้าเป็นในบางประเทศของยุโรปแล้วก็ การทำแบบเดียวกันเป๊ะๆเลยเนี่ย อาจจะผิดกฎหมายขึ้นมาได้ เห็นไหมครับว่าคำตอบสุดท้ายเนี่ยมันเลยขึ้นอยู่กับว่า ภาพภาพนั้นถูกสร้างและถูกนำไปใช้งานที่ไหนในโลกนั่นเอง และจุดที่น่าสนใจปนน่าขำก็คือ ตัวโมเดล AI เองเนี่ยมันไม่รู้จักพรมแดนประเทศหรอกครับ มันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าภาพที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ยจะไปโผล่อยู่ที่ประเทศไหนในโลก เนี่ยแหละครับคือความท้าทายครั้งใหญ่เลยนะ ของเทคโนโลยีที่มันเป็นระดับโลก แต่ต้องมาเจอกับกฎหมายระดับท้องถิ่นที่แตกต่างกันไปในแต่ละที่ และก็ขอปิดท้ายด้วยข้อคิดคมๆ จากคุณสมชัยรัตนสิริสกุลนะครับ ที่บอกไว้ว่า ในโลกของ AI กฎหมายกำลังวิ่งไล่ตามเทคโนโลยี และบางครั้งก็ยังสับสนกับคำง่ายๆ อย่างคำว่าฟอนต์ โอ้โห เป็นคำพูดที่สะท้อนภาพของยุคสมัยนี้ได้ดีจริง ๆ ครับ